ไปดูความคืบหน้าสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ทางเดลินิวส์ของเราเนี่ยกับพันธมิตรจัดคาราวานมอบถุงยังชีพนะครับ ไปช่วยผู้ประสบภัยตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวช่วงนี้ไปคุยรายละเอียดกับคุณวรพลเพชรสุดนะครับหัวหน้าข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับ สวัสดีครับกบครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เก่งครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังรายการข่าวมื้อเย็นครับ
ครับถึงแม้ว่าการเมืองร้อนแรงแต่ว่าเราก็ยังทิ้งผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคเหนือไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอให้กบช่วยสรุปหน่อยละกันว่าทางคาราวานเดลินิวส์เนี่ย วันนี้ทั้งวันทำอะไรไปบ้างแล้วก็พรุ่งนี้จะทำอะไรต่อครับเชิญครับ
ครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นภารกิจ วันที่ 3 แล้วสำหรับการมาแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสุโขทัยแพร่และน่านนะครับ โดยกิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างมูลที่แสงไซกีเหตุกูลหนังสือพิมพ์เดลินิวส์และ Dailynews Online ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรจากกิจกรรมผนึกพลังพันธมิตรธารน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมนำถุงยังชีพ 1,700 ชุดนะครับมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ วันนี้ตอนเช้าครับเราได้มีโอกาสท่านนายกลี่ก็คือ คุณสุภวัฒน์สุภสิรินายกเทศมนตรีตำบลป่าแมดนะครับอำเภอเมืองน่านเนี่ยก็พาคณะลงพื้นที่ที่ริมตลิ่งที่อยู่หลังวัดเชตวันตำบลป่าแมดนะครับเพื่อไปดู ตลิ่งที่พังแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนที่รับความเสียหายซึ่งทางคณะก็นำถุงยังชีพไปมอบให้นะครับและส่วนวันช่วง 11 โมงเราก็ไปกันที่จังหวัดน่านอำเภอเวียงสาเพื่อนำถุงยังชีพนะครับจำนวน 400 ชุดเนี่ย ไปที่โรงเรียนบ้านไหลน่านตำบลไหลน่านอำเภอเวียงสาครับซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมถึงแม้ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยจะคลี่คลายแล้วปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มลดลงและชาวบ้านก็เริ่มเก็บกวาดมีดินโคลนอะไรเงี้ยแต่ชาวบ้านยังมีความเดือดร้อนเพราะว่าอาหารการกินหรือพวก สินค้าอุปโภคบริโภคตอนนี้ครับได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแล้วก็มีบางจุดได้ความเสียหายครับ
ครับก็อันนี้ก็คือภาพรวมนะคือตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยทางเดลินิวส์กับพันธมิตรเนี่ยไป3จังหวัดหลักๆก็จะมีสุโขทัยมีแพร่แล้วก็มีน่าน
ภาพรวมครับภาพรวม ครับผม มีน่านครับ
ในส่วนน่านเนี่ยพี่ถามหน่อยน้ำมันลดลงแล้วจริงๆเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูใช่ไหมต้องขัดโรงเรียนขัดอะไรตอนนี้โรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็ยังไปเรียนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้เด็กๆยังไปเรียนไม่ได้เพราะว่าวันนี้เราไปกันที่โรงเรียนบ้านไหลน่านเนี่ยก็มีความเสียหายเยอะมากดินโคลนเยอะมากครับแล้วก็น้องๆเนี่ยบางคนก็เข้ามาช่วยที่โรงเรียนมาช่วยทำความสะอาดเก็บกวาดเช็ดถูครับผมเพื่อที่จะให้โรงเรียนได้เปิดได้แต่คิดว่ากว่าจะได้เปิดได้ก็คงน่าจะเป็นอีกสักประมาณ 4-5 วันแหละครับ
โอ้ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูนะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูมาตรการของรัฐบาลแล้วกัน
ใช่
ในส่วนอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดในวันนี้นะครับตอนนี้ทางคณะเดลินิวส์ของเราเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย
ใช่ครับใช่
กบเนี่ยจะต้องมีภารกิจอะไรบ้างครับ
พรุ่งนี้นะครับเราจะไปกันที่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่ตอนเช้าเนี่ยเราจะไปดูบริเวณพื้นที่แม่น้ำยมแม่น้ำน่านเนี่ยมาบรรจบกันที่บริเวณปากน้ำโพเพื่อเราจะมา ไปดูสถานการณ์ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบริเวณตรงนั้นได้หรือไม่และนำมาเก็บข้อมูลเพื่อนำมาเรียนทางผู้บริหารเดลินิวส์ในการช่วยเหลือต่อไปครับ
เพราะว่าไอ้น้ำจากระลอกภาคเหนือตอนนี้มันก็เริ่มไหลลงมาสู่ภาคกลางแล้วใช่ไหมก็ต้อง
ใช่ครับ
ดูสถานการณ์ไว้ก่อนแต่ว่าในส่วนของคนที่อยากจะมาช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยนี่ ตอนนี้เนี่ยเขาสามารถติดต่อกับทางเดลินิวส์ยังได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับตอนนี้เรายังเปิดรับความช่วยเหลืออยู่ครับก็ที่สำนักงานเดลินิวส์ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับกรุงเทพโดยเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาครับจันทร์ถึงศุกร์ครับหรือสอบถามกันได้นะครับ02ครับ790 111นะครับ หรือบริจาคสมทบทุนได้ที่มูลที่แสงไซกีเหตระกูลครับผ่านธนาคารกรุงเทพครับบัญชีออมทรัพย์สาขาบางเขนชื่อบัญชีมูลที่แสงไซกีเหตระกูล เลขที่บัญชีครับ 161 500 633 3 ครับ
ขอทวนเลขบัญชีอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับกบ
ได้ครับได้ครับเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพครับ มูลที่แสงสกีเหตระกูลครับเลขที่บัญชี 161 500 633 แล้วก็ 3 ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณกบมากเลยนะครับเดี๋ยวขอให้พรุ่งนี้เนี่ยเดินทางปลอดภัยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวช่วงเย็นๆน่าจะมาถึงสำนักงานใหญ่ของเดลินิวส์ถนนวิภาวดีนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนะครับคือรายการข่าวมื้อเย็นนะครับการเมืองภาพใหญ่ครม.ของคุณแพทองธารนิ่งแล้วนะครับมี6รัฐมนตรีหญิงที่เตรียมเข้ามาขับเคลื่อนงานบริหารราชการแผ่นดินขณะที่หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูควันหลงและการฝ่ายที่อกหักนะครับในส่วนของลุงบ้านป่าด้วยในส่วนของคนอื่นๆด้วยว่าจะมีนักร้องเนี่ยไปร้อง ของนายกรัฐมนตรีเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้เท่าที่เช็คลิสต์มานะครับมีร้องยุบพรรคเพื่อไทยไปแล้วมีร้องถอดนายกแพทองธารไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการถือหุ้นนะครับแล้วก็ ป้ายถัดไปเนี่ยเดาได้เลยว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยน่าจะโดนร้องเพิ่มนะครับแล้วก็หลังจากประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะมีการร้องในการตรวจสอบจริยธรรมเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับขณะที่เรื่องผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยก็ยังทิ้งไม่ได้ทางเดลินิวส์ก็ยังเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ